สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ channel Aor Easy Crochet นะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์นลายต่อไปที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะจ๊ะ ลักษณะของลายนะ จะคล้ายกลีบดอกไม้สองกลีบหรือว่าใบไม้ ก็เรียงตัวกันขึ้นไป แบบนี้ ลายนี้ถักไม่ยากนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกท่านสามารถถักตามได้นะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็กดย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะ สำหรับไหมที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตครั้งนี้นะ พี่อ้อใช้ Summer Soft ตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นของ วีนัส นะ เป็นไหมเหลือบ พี่ๆน้องๆที่มีเศษไหมเหลือๆ เป็นไหมชนิดนี้ก็ลองดัดแปลงไปใช้งานกันดูนะ ขนาดเส้นของไหมก็คือเส้น สิบหก นะ เป็นอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ส่วนเข็มโครเชต์ที่ใช้ พี่อ้อใช้เข็มค่อนข้างเล็กนะ ใช้ ศูนย์จุดหกศูนย์ มิล แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดและประเภทของไหม พี่ๆน้องๆก็ลองปรับใช้เข็มให้เหมาะสมกับชิ้นงานดูนะ พี่อ้อจะขึ้นต้นด้วยโซ่แล้วก็ถักเป็นห่วงนะจ๊ะ โดยจะถักทั้งหมด สิบเอ็ด ห่วงด้วยกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักโซ่สี่นะ หลังจากนั้นก็จะถักเป็น ดับเบิลโครเชต์ แล้วก็ปลดออกมาเป็นลักษณะนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่เสร็จแล้วก็ถักเป็นดับเบิลโครเชต์นะ แล้วก็ปลดออกมาลักษณะนี้นะจ๊ะ ถักเป็นห่วงแบบนี้นะ จำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด ห่วงด้วยกันนะ สองแล้วนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สิบเอ็ดห่วงตามที่เราต้องการแล้วนะจ๊ะ แถวต่อไปพี่อ้อจะถัก single crochet หนึ่งครั้งลงในห่วงแรกนี้นะ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สี่ หลังจากนั้นเราจะถัก triple crochet สี่ครั้งลงในห่วงถัดไป หนึ่ง triple crochet ก็คือพันหัวเข็มสองครั้งนะ แล้วก็ปลดออกมาทีละคู่ แล้วก็คั่นด้วยโซ่สี่ ต่อด้วยสี่ triple crochet ลงในช่องเดิมนะ คั่นด้วยโซ่สาม แล้วก็ข้ามมาหนึ่งห่วง single crochet ลงในห่วงถัดไป โซ่สาม ถักเหมือนเดิมนะจ๊ะ เป็นช่วงลายที่สองนะ ก็คือสี่ triple crochet เราข้ามมาหนึ่งห่วงนะ ลงในห่วงถัดไปแบบนี้นะจ๊ะ ถักสี่ครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ triple crochet ลงในช่องเดียวกันนะ ลายที่สองแล้วนะ ต่อ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม ข้ามมาหนึ่งห่วง ลงห่วงถัดไปด้วย single crochet แล้วก็โซ่สาม ถักอีกหนึ่งลายด้วย สี่ triple crochet เราข้ามมาหนึ่งห่วงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่แล้วนะจ๊ะ เราก็จะถักอีกสี่ triple crochet ลงในช่องเดียวกัน เราก็จะได้ลักษณะนี้นะ สำหรับแถวแรกนี้พี่อ้อจะจบด้วย double crochet นะจ๊ะ ก็จะได้ลักษณะออกมาแบบนี้นะ ต่อไปพี่อ้อขึ้นด้วยโซ่สี่ กลับมานะ เสร็จแล้วถัก สี่ triple crochet แล้วก็รวบพร้อมกัน กดแบบนี้ค้างไว้ก่อนนะ หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ ก็จะเหลือทั้งหมดห้าห่วงแบบนี้นะ แล้วก็ปลดออกมา ได้แบบนี้ แล้วก็โซ่สี่ พอโซ่สี่เสร็จแล้วเราก็ซิงเกิลลงไป ในช่องนี้นะ โซ่แปด ซิงเกิลลงไปในช่องเดียวกัน แล้วก็โซ่สี่ ได้โซ่สี่แล้วนะ เราก็ถักสี่ triple crochet แล้วก็รวบพร้อมกันนะจ๊ะ สอง ขอโทษจ้ะ เดี๋ยวขออีกครั้งนะ สองแล้วนะ สาม หลักที่สี่นะ เราก็จะเหลือแบบนี้นะ เหลือห้าห่วง แล้วเราก็ดึงไหมผ่านออกมา เราก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เราคั่นด้วยโซ่สี่ แล้วเราก็จะถักเหมือนเดิมนะ ก็คือ สี่ triple crochet รวบพร้อมกัน สอง พี่อ้อเปิดพัดลมเสียงดังมากเลยพี่น้องจ๋า ต้องขออภัยนะ เพราะว่าอากาศร้อนมากตอนนี้ หลักที่สี่ แล้วก็ปลดไหมผ่านออกมา โซ่สี่ ลงมาในห่วงนี้นะ แล้วก็โซ่แปด Single crochet นะ single crochet ลงไป แล้วก็โซ่สี่ ก็คือถักย้อนกลับเป็นกลีบนี้นั่นเอง ถักด้วยสี่ triple crochet รวบพร้อมกันนะ แล้วเราก็ถักมาจนถึงดอกนี้นะ ถักต่อกันนะจ๊ะ สำหรับหนึ่งช่วงลายก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวพี่อ้อจะสาธิตอีกหนึ่งช่วงลายนะ แถวต่อไปตรงนี้นะจ๊ะ เราก็จะขึ้นด้วยโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่แล้วนะจ๊ะ เราก็จะถัก triple crochet สี่ครั้ง แถวนี้ที่เราจะถักก็จะเหมือนแถวแรกเลยนะ เพราะว่าเป็นช่วงลายที่สองที่พี่อ้อจะสาธิตนะ สี่ triple crochet นะจ๊ะ triple crochet แล้วก็คือพันหัวเข็มสองครั้งนะ สำหรับลายที่ถักซ้ำแล้วพี่อ้อก็จะถักค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งนะ พี่น้องจ๋า ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดก่อน แล้วก็กดย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะ เพราะว่าคลิปนี้พี่อ้อเป็นคลิปตัดต่อนะจ๊ะ สามารถดูกี่ครั้งก็ได้ดูวนไปวนมาได้นะ โซ่สาม ต่อด้วยโซ่สาม เหมือนเดิมนะจ๊ะ triple crochet สี่ครั้ง สอง สาม สี่ ขั้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็ triple crochet สี่ครั้ง โซ่สาม single crochet แล้วก็โซ่สาม เหมือนเดิมนะจ๊ะ ดอกนี้ สี่ triple crochet โซ่สี่นะที่ขั้นตรงนี้ แล้วก็สี่ triple crochet หลักสุดท้ายหลักที่สี่นะ เหมือนแถวแรกนะจ๊ะที่เราขึ้นต้นนะ ตรงนี้พี่อ้อจะจบด้วย triple crochet นะจ๊ะ ลงไปในหลักนี้เลยนะ แถวนี้นะจ๊ะ จบแบบนี้นะ แถวต่อมานะ ตัวนี้ขึ้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็พลิกกลับมา สี่ triple crochet รวบพร้อมกัน หนึ่งแล้วนะ สอง สาม สี่ ปลดไหมออกมา โซ่สี่ ลงในช่องนี้นะ แล้วก็โซ่แปด ซิงเกิลลงช่องเดียวกัน โซ่สี่ ตรงนี้ก็จะถักเหมือน เหมือนกลีบแรกนี้นะ ก็คือสี่ triple crochet รวบพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขั้นด้วยโซ่สี่ เนี่ยลักษณะของกลีบเขาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนอีกสองดอกนี้ก็ถักต่อกันนะ ก็น่าจะถักได้แล้วนะจ๊ะ ก็จะจบแบบนี้นะ เวลาเราจะขึ้นแถวถัดไปเราก็จะขึ้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็พลิกกลับมา ถักเหมือนแถวที่หนึ่งก็คือสี่ triple crochet ลงในช่องนี้นะ ลักษณะของลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เสียงไม่ค่อยมีแล้วพี่น้องจ๋าต้องขออภัยด้วยนะ ลักษณะของลายที่เราถักเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ พี่ๆน้องๆทุกท่านก็ลองถักต่อกัน ลายนี้ไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาถักเร็วมาก เนื่องจากว่าหนึ่งลายก็จะมีแค่สองแถวเองนะ หลังจากพี่อ้อถักขึ้นมาช่วงหนึ่งนะ เราก็จะเห็นลายชัดเจนยิ่งขึ้นนะจ๊ะ ลายนี้ถักไม่ยากนะ แล้วก็ใช้เวลาถักไม่นาน แต่เนื่องจากไหมที่พี่อ้อใช้เส้นค่อนข้างเล็ก ดังนั้นพี่อ้อก็จะมีการปรับจำนวนหลัก แล้วก็ปรับโซ่เป็นบางส่วนนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆทุกท่านก็ลองปรับไว้ใช้งานกันดูนะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องถักตามแพทเทิร์นทุกอย่างนะ เราสามารถปรับได้ ทั้งชนิดประเภทและขนาดของเส้นไหม พร้อมทั้งเข็มโครเชต์ก็ลองปรับไปใช้งานกันดูนะจ๊ะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะ ฝากพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะจ๊ะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วชอบรบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะจ๊ะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า